สวัสดีครับ เริ่มกันที่เรื่องของทางด้านรัสมุสฮอยลุนนะครับ ถึงแม้ว่าล่าสุดนี้รูเบนอัมรินจะออกมาระบุนะนะครับว่าเขามีความไว้เนื้อเชื่อใจในตัวของทางด้านรัสมุสฮอยลุนครับก็น่าที่จะให้โอกาสนักเตะคนนี้ต่อครับในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเอเจนต์ของนักเตะดีได้มีการวิ่งครับหาสโมสรใหม่ให้กับทางด้านรัสมุสฮอยลุนแล้วล่าสุดดีเสนอรัสมุสฮอยลุนให้กับทางด้านเอซีมิลานครับ ฤดูกาลที่แล้วนี่ยิงไปแค่สี่ประตูเท่านั้นเองนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกสำหรับทางด้านรัสมุสฮอยลุนจะว่าไปแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องการอยากจะขายนักเตะชาวเดนมาร์กคนนี้ออกจากทีมนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะขายออกจากทีมได้สักทีนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆสโมสรในอิตาลีไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุส อินเตอร์มิลาน ลาซิโอ แอตแลนตารวมถึงทางด้านนาโปลีด้วยครับ แมนยูอยากจะขายฮอยลุนนะครับเพื่อที่จะหาเงินเนี่ยไปซื้อนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับไม่ว่าจะเป็นโอลี่วัตกินนะครับหรือว่าเบนจามินเซสโกครับ ล่าสุดดีคอเรเดโลสปอร์ตได้มีการระบุนะครับว่าเอเจนต์ของทางด้านรัสมุสฮอยลุนได้มีการเสนอตัวของนักเตะให้กับ เอ ซี มิลานพิจารณาเพราะ เอ ซี มิลานนี่ก็กำลังมองหาศูนย์หน้าคนใหม่เพื่อที่จะเอามาแข่งขันกับทางด้านซาดิโกกิมิเนสครับ จริงๆแล้วพวกเขาต้องการอยากจะได้ทางด้านดาวิดนูเยสนักเตะของลิเวอร์พูลครับซึ่งคาดว่าจะโดนปล่อยออกจากทีมด้วยอีกหนึ่งคนก็เป็นดูซานวาราโฮวิชนักเตะของยูเว่ซึ่งก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เป็นระยะระยะนะครับส่วนรัสมุสฮอยลุนพวกเขาก็ให้ความสนใจครับแต่ว่าพวกเขาจะต้องมีการพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้าหากสามารถตกลงกันได้ก็น่าจะเป็นในรูปแบบของการยืมตัวและก็มีออปชั่นในการซื้อขาดครับ เบนจามินเซสโก้ครับตอนนี้นี่ต้องบอกว่าเปิดศึกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลโหเรียกว่าต่างคนต่างไม่ยอมกันเลยนะครับแต่ดูเหมือนว่านิวคาสเซิลนี่จะครองความได้เปรียบอยู่หน่อยๆนะครับในการที่จะได้เบนจามินเซสโก้ นิวคาสเซิลมาจากไหนก็มาจากการที่ว่าพวกเขาคิดว่าจะเสียทางด้านอิซักให้กับลิเวอร์พูลนั่นแหละครับก็เลยต้องหาศูนย์หน้าคนใหม่ครับแล้วก็มาเจอกับทางด้านเบนจามินเซสโก้นักเตะเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยทางด้านเบนจาคอบนี้ได้ออกมาระบุนะครับว่าทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลได้มีการติดต่อไปที่เบนจามินเซสโก้แล้วนะครับและได้มีการเสนอโปรเจกต์ของแต่ละฝ่ายให้กับนักเตะพิจารณาดูดีว่านักเตะนี่ต้องการที่อยากจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนครับ ขั้นแรกเลยคือต้องดูนะครับว่านักเตะนี่พอใจกับข้อเสนอของทีมไหนโปรเจกต์ของทีมไหนแล้วเลือกที่จะไปอยู่กับทีมนั้นแล้วหลังจากนั้นครับจะมีการยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านอาร์เบไลป์ซิกแต่ปรากฏว่าหลังจากที่มีการพูดคุยกันสักพักหนึ่งนะครับมีการระบุว่านิวคาสเซิลนี่ได้แจ้งไปที่อาร์เบไลป์ซิกนะครับว่าพวกเขาพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวของเบนจามินเซสโกในราคาที่มากกว่าหกสิบล้านปอนด์ เฮ้ย เกทับเลยแหละนะสำหรับทางด้านนิวคาสเซิลครับ คือตอนแรกมีการระบุนะครับว่าอาร์เบไลป์ซิกนี่พร้อมจะขายทางด้านเบนจามินเซสโกออกจากทีมนะครับถ้าหากได้ราคาค่าตัวประมาณ หกสิบ จุดเศษๆอะนะครับล้านปอนด์ก็ตีไป หกสิบ ล้านปอนด์นี่แหละ ถึงแม้ว่าจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ก็ตามนะครับแต่นิวคาสเซิลบอกว่าไม่ต้องเอา หกสิบ ครับเดี๋ยวให้มากกว่า หกสิบ ล้านซึ่งตรงนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ ยากลำบากอะนะครับเพราะว่าแมนยูนี่ยังไม่สามารถจะหาเงินเข้าสู่ทีมได้นะครับลงทุนกับทางด้านคุนย่ากับไบรอันเอมโบโมไปแล้วเซสโก้นี่ก็ยิงไปทั้งหมด สามสิบเก้า ประตูนะครับแล้วก็ทำได้อีก แปด แอสซิสต์จากการเล่นทั้งหมด แปดสิบเจ็ด เกมให้กับอาร์เบไลป์ซิกตลอดระยะเวลา สอง ฤดูกาลที่ผ่านมา แมนยูนี่แหมพอมีข่าวกับศูนย์หน้าคนไหนจริงๆจังๆหรือนักเตะคนไหนนี่มักจะมีคู่แข่งโฉบมาแบบตัดหน้าตลอดเลยนะนะครับคนที่เจ็บใจมากที่สุดนี่ในซัมเมอร์นี้นี่ต้องบอกนะครับว่าเป็นทางด้านเลียมดีแลบครับโอ้ตอนนั้นก็ คิดว่าได้แน่ๆละสำหรับทางด้านเลียมดีแลบที่ไหนได้เชลซีมาทีหลังคุยแป๊บเดียวปิดดีลเฉยเลยครับ ในขณะที่สื่อจากอิตาลีนะครับอีกเจ้าหนึ่งนี่ได้มีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงในการขอซื้อตัวทางด้านโคโลมูอานี่ครับอันนี้มาจากทางด้านลากาเซตาเดโลสปอร์ตนะครับ นักเตะของปารีสแซงต์แชร์แมงที่ถูกยืมตัวไปอยู่กับยูเวนตุสนั่นแหละครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนี่จ่ายเงินให้กับไอแทร็กแฟรงก์เฟิร์ตมูลค่าสูงถึง เก้าสิบ ล้านยูโรนะครับก็ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ในตอนนั้นเนี่ยไปคว้าตัวมูอานี่มานะครับในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าราคาตามท้องตลาดตอนนี้นี่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรครับ โดยคาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะมีการยื่นข้อเสนอในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็คงจะดูดีลของเบนจามินเซสโก้ก่อนแล้วล่ะครับถ้าไม่ได้เซสโก้คุยกันไม่ลงตัวก็จะมีการยื่นข้อเสนอประมาณสัก สี่สิบ ล้านยูโรให้กับฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงพิจารณานะครับว่าเออพร้อมไหมที่จะขายนักเตะประมาณนี้นะครับเต็มที่ก็ไม่น่าจะเกิน สี่สิบห้า ล้านยูโรครับเหมือนเดิมนะครับคู่แข่งก็ยังคงเป็นทางด้านยูเวนตุสเช่นเดิม คู่แข่งแต่ละทีมนี่แม้ได้ศูนย์หน้าระดับพระกาฬระดับโลกทั้งหมดเลยนะครับอย่างฝั่งของแมนซิตี้ก็นำโดยเออร์ลิงฮาแลนด์ฝั่งของลิเวอร์พูลนี่ตอนนี้ก็มีอิกิติเก้นะครับมีโมซาร่าอยู่แล้วเดี๋ยวอาจจะได้อิซักด้วยนะครับในขณะที่อาร์เซนอลสดๆร้อนๆก็เป็นทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสครับแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ยังไม่สามารถจะหาศูนย์หน้าตัวจบสกอร์แบบปังๆได้เลยครับ กัลโช่เมอร์คาโต้นะครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับสปอร์ติ้งแล้วนะครับในการขอซื้อตัวทางด้านมอร์เทนฮุมแมนครับนักเตะมิดฟิลด์ของพวกเขาคนนี้ก็แหมก็ บอกนะครับว่าเป็นเพื่อนซี้ของวิกตอร์ยูโกเรสตอนที่อยู่ที่สปอร์ติ้งเลยก็ว่าได้ครับ มีการระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ได้มีการยื่นข้อเสนอมูลค่า สี่สิบ ล้านยูโร หวังว่าจะสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะคนนี้ได้ครับ ต้องการที่อยากจะได้นักเตะคนนี้ ในขณะที่ยูเว่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่แข่งที่น่ากลัวครับ ค่าฉีกสัญญานี่อยู่ที่ แปดสิบ ล้านยูโรนะครับ แต่ว่าแมนยูยื่นไป สี่สิบ ล้านยูโร ถ้าคิดเป็นเงินปอนด์นี่ก็เกือบเกือบ สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับ ส่วนราคาที่สปอร์ติ้งคาดว่าจะขายนี่ ก็อยู่กันที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรนะครับ ก็คือ สี่สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ แต่ว่านักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์นี่ขอทีหลังได้ไหมนะครับ ตอนนี้ที่มีอยู่อย่างเกมล่าสุดที่พบกับเวสต์แฮมนี่ผลงานก็ดีด้วยกันทั้งนั้นนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอบบี้ไมนู ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอูกาเต้อย่างเงี้ยครับ คาซิเมโร่นี่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะนะครับ เมสันเมาส์ก็ยังไม่ได้เห็นฟอร์มที่แท้จริงเนี่ยก็มาดูว่าฤดูกาลนี้จะกลับมาได้หรือเปล่าครับ จริงๆแล้วคือขอขอศูนย์หน้าก่อนนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยผู้รักษาประตูครับ ส่วนมิดฟิลด์นี่ขอเป็นออปชั่นสุดท้ายที่ดีกว่านะครับ แต่ว่าฝั่งนี้เขาบอกนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีการเคลื่อนไหวครั้งแรกไปแล้วครับ ก็ติดเรื่องของทางด้านมิโตรวิชนะครับ เดอะซันนี่ออกมาระบุนะครับว่าเจ้าตัวเองนี่ก็อยากจะย้ายมาอยู่กับแมนยูด้วย พร้อมนะครับที่จะยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองเพื่อที่จะย้ายไปเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ ก่อนหน้านี้คอชออฟไซด์ได้มีการระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ให้ความสนใจอยากจะได้ทางด้านอเล็กซานเดอร์มิโตรวิชอดีตนักเตะของฟูลแลมครับ ซึ่งตอนนี้นี่ค้าแข้งอยู่ในลีกของทางด้านซาอุนะครับ ผลงานดีทีเดียวครับ ราคาค่าตัวนี่โอ้โหลดลงมาเรื่อยๆนะครับ บอกว่าสักประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ก็น่าที่จะปิดดีลของมิโตรวิชได้ครับแต่ถ้า ยี่สิบ ล้านปอนด์ก็น่าสนใจน่าลุยเลยแหละนะครับ ถ้าซื้อนักเตะคนอื่นไม่ได้ก็ลองใช้มิโตรวิชหน่อยไหม ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์นะครับ ประสบความสำเร็จ ก็ถือว่าส่วนตัวนี่ถือว่าประสบความสำเร็จนะนะครับ ยิงในพรีเมียร์ลีกได้เยอะขนาดนี้เนี่ย แล้วก็เป็นนักเตะที่รูปร่างแข็งแกร่งด้วยนะครับ สูงใหญ่เนี่ยตันได้สบายครับ น่าจะเป็นสไตล์ที่ทางด้านรูเบนอมรินชื่นชอบครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ